สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า VIP บ้านน็อคดาวน์ by ช่างจิวนะคะ EP นี้นะคะจะพามาชมบ้านที่มาส่งลูกค้าจังหวัดพิจิตรกันนะคะ ทีมงานช่างของเรากำลังติดตั้งบ้านอยู่นะคะ หลังนี้ลูกค้ายกสูงอยู่ที่ 1.80 เมตรนะคะ ต่อเสาปูน บันไดอยู่ที่ 7 ขั้นค่ะ เสร็จจากตัวบ้านเราก็จะมายกตัวระเบียงขึ้นไปติดตั้งประกอบเข้ากับตัวบ้านนะคะ ช่างก็ขึ้นไปตรวจสอบความเรียบร้อยบนหลังคานะคะ หลังนี้นะคะมีขนาดแยกเป็นตัวบ้านนะคะ อยู่ที่ 3.5 คูณ 6 เมตร ระเบียงด้านหน้า 1.5 คูณ 3.5 เมตร ส่วนระเบียงด้านข้างนะคะ จะอยู่ที่ 2 เมตรคูณ 6 เมตรนะคะ หลังนี้นะคะลูกค้าให้ทางร้านเรา built-in ห้องครัวเล็กๆ น่ารักน่ารักให้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ ประตูเป็นบานเลื่อนนะคะ หลังนี้หรือลูกค้าท่านใดไม่ชอบบานเลื่อนก็สามารถเป็นบานเปิดบานผลักได้นะคะ ข้างในจะเป็นตัวห้องโล่งๆ หลังนี้มีชั้นใต้หลังคาด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้ไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวห้องนอนนะคะ ตกแต่งด้วยหน้าต่างวงกลม มีประตูออกด้านหน้าด้วยนะคะ มีห้องน้ำในตัว พร้อมสุขภัณฑ์ให้ครบเลยค่ะ ระบบน้ำไฟเราเดินไว้ให้เรียบร้อยค่ะ มีตู้คอน sumer กันดูดให้ด้วยนะคะ ระเบียงด้านข้างนะคะ ลูกค้าอยากได้ที่นั่งสามารถห้อยขาแล้วก็มีโต๊ะไว้วางของกินได้ด้วย เพื่อรับลมชมวิวไปด้วยนะคะ ห้องครัวเล็กๆนะคะ เราแถมซิงค์ล้างจานให้นะคะ นี่เลยตัวโต๊ะเคาน์เตอร์ ตรงนี้จะเป็นซิงค์ล้างจานที่เราแถมไปให้นะคะ ก็จะมีหน้าต่าง ตรงนี้จะสามารถเปิดเลื่อนเปิดปิดได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจบ้านไม้สัก ทางร้านเรารับทำตามแบบตามงบได้นะคะ ราคาคุยกันก่อนได้ค่ะ หรือถ้าชอบงานเหล็กเชอร่าทางร้านเราก็มีนะคะ สอบถามเพิ่มเติมโทร 086-4256614 หรือสามารถทักเพจ Facebook และช่องทาง YouTube ได้ค่ะ ฝากกดติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ราคาอยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ